แล้วทุกวันนี้ใครเป็นคนเอาอาหารให้มันน่ะ
ก็จะเป็นแม่เขาแล้วก็อวินพี่น้องกันนะคะ ก็ช่วยๆกันเลี้ยง
เออ คือถ้ามันไม่มีใครเอาข้าวมาให้ก็คือมันก็อดไปนะคะ เพราะว่ามันเกิดเนี่ยในป่าเนี่ยทุกคนคิดดูดิ แล้วใครจะแบบดูแลมันอะถ้าแบบไม่มีแม่พี่มิลินอะเอากับข้าวมาให้มันอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ วันนี้ออกมาเปิดคลิปนอกบ้านนะคะทุกคน
ใช่ วันนี้นะคะเราจะมาบอกว่าเรานะคะมีสมาชิกใหม่
ใช่แล้วค่ะ มาเป็นเพื่อนเวกัสนะคะ
เออ ก็เหมือนกับน้องเวกัสละกัน
อืม
ก็คือน้องหมานั่นเอง
ใช่ ทุกคนได้ยินเสียงปะเออ
เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ แต่ว่าเราขอบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะได้หมาตัวนี้มาเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็น story ที่แบบว่าน่าเศร้านิดนึงนะคะทุกคนก็เป็นหมาจรที่เราเก็บมาเลี้ยงนะคะเอาจริงๆก็คือแบบเป็นลูกหมาของที่แม่พี่มิลินอะอุปถัมภ์ไว้เออ
ใช่ ใช่แต่
ก็ดูแลอย่างเงี้ย
มันไม่ได้อยู่แถวนี้
ใช่
เออ มันอยู่อีกที่นึง แต่ว่าพี่ชายอ่ะเก็บมาเลี้ยงคือมันเกิดมาห้าตัวใช่ปะ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ แล้วก็เอามาเลี้ยงหนึ่งตัวเหลือสี่ตัว แล้วคือตอนนี้พี่น้องของน้องหมาก็คือแบบโดนรถชนไปอีกหนึ่งตัว ตอนนี้มีพี่น้องที่เหลือก็สามตัวด้วยกัน มีตัวนี้นะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนไหม
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
โอเค หนึ่งสองสาม
แทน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  นี
อ่ะชาโค
่ เราตั้งชื่อว่าชาโคนะคะทุกคน
นี่ เพราะว่าน้องอ่ะเป็นหมาสีดำมากๆ ทุกคนรู้ไหมว่าอันเนี้ยแค่สองเดือนเองนะ
เออ ตัวใหญ่มาก
เพราะตอนเอามามันน่าจะประมาณแบบสี่สิบห้าวันอะไรแบบนี้เลยค่ะทุกคน
เออ
ชาโคมานี่ก่อนลูก ชาโคนั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง พยายามที่จะฝึกน้องหมานะคะ
เออ นี่นี่นี่ทุกคนแล้วดูข้างหลังของมันสิ คือข้างหลังมันจะเออ
นี่จุดเด่นจุดเด่น
เป็นหลังเขาเรียกว่าหลังอานใช่ไหม
ใช่ เป็นหมาหลังอาน เขาบอกว่าหมาหลังอานอ่ะจะเป็นหมาที่รักเจ้าของนะคะ
เออ นั่นแหละ ก็ห้าตัวเป็นสีดำหมดเลย
ใช่
แฝดห้าอย่างนี้เหรอ
เอออันนี้ก็สีดำนะคะวันนี้
เออ เหมือนกันไง <laughs> อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่อาชาโคนั่งลงก่อน เอาไหม เอาไหม นั่งลง
เอ
เออ
อ ฉลาด คือน้องอ่ะได้สองเดือนอยู่นะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะเป็นหมาจรนะทุกคน
นี่น่ารัก
แต่ว่ามันก็มีความน่ารักของมันนะ ดูดิ
ใช่
คือแบบไม่รู้เลยว่าอันไหนลูกตานะคะ คือมันดำไปหมดเลยอ่ะทุกคน
ก็คือแบบพยายามที่จะเออเอาเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านเลยอะค่ะ
ใช่
แต่ว่าไม่เคยเห่าใครที่เข้ามาบ้านเลยนะ
<laughs> เล่นกับทุกคน
มีแต่ มีแต่เวกัสนะคะที่เห่าแบบเสียงดังนะคะ
ใช่
คือขนนางอ่ะสวยมากเพราะว่าเราพยายามเลี้ยงให้เหมือนเวกัสตรงที่ให้กินอาหารดีๆค่ะทุกคน
ใช่
เรารักเวกัสยังไงเราก็จะรักหมาตัวอื่นที่แบบว่ามาที่หลังหรือว่าหมาข้างบ้านหรือหมาจรจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามให้มันกินได้ของดีๆนะคะ
ใช่แต่ว่ามันซนไหมก็นิดนึงแหละ
นิดนึงนิดนึง
คือวัยของมันไง
ใช่สองเดือนเลยทุกคนที่เห็นแบบนี้นะคะเขาแบบเป็นพันธุ์ผสมค่ะทุกคนตีนเขาใหญ่มากดูเท้าเขา
เออเท้าเท้าเท้า
เท้าใหญ่มากดูดิ
ชาโค อย่าดื้อลูก
เหมือนพี่ชายบอกว่าเป็น
โอ๊ยโอ๊ยกัดกัดมือตัวเอง
เขาบอกว่าเป็นพันธุ์ผสมของพิทบูนะคะ
เออ
บูผสมหมาบ้านหรือเปล่าไม่รู้
เออแล้วมันหนักกี่กิโลนะตัว
ตอนนี้อ๋อสองเดือนประมาณเจ็ดกิโลนะคะ
จริงเหรอขึ้นแล้วหรือเปล่าเราลองเอามาชั่งอีกรอบไหม
หนักมากเออไปชั่งมา
ไป ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะคะชาโคอุ้ยมันหนักมากทุกคน หนัก ชั่งจะพังไหมเนี่ยนี่นะทุกคนให้ดูกี่กิโลวะเนี่ยอุ้ยมัน
อ่ะ
<laughs> ชั่งพังหรือเปล่า
ไม่พังแต่จริงๆแบบมันเป็นช่างของคนไง
อุ้ยประมาณหกเจ็ดกิโลอ่ะ
เห็นไหมทุกคนโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวนะ ชาโคมานี่มานี่
ชาโคชาโคนั่งลงลูกชาโค
นั่งลงนั่งลงชาโคนั่งลง
ชาโคนั่งลงชาโคอ่ะนั่งลงก่อนเดี๋ยวเอาขนมเฮ้อไปซื้อหนมไปซื้อหนม
อ่ะลงก่อนลงก่อนทุกคนเอาหมาชั่งน้ำหนักคือเหนื่อยนะคะ
จริงๆมันจะมีช่างของหมาที่แบบว่าพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆถ้าไปโรงพยาบาลสัตว์อะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นช่างของคน
ใช่ อ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่นะชาโคนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไม่น่าจะได้เดี๋ยวเขาลองไหม
อ่ะให้พี่มิลินบ้างมันหนักอ่ะทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่มิลินบ้างนะคะ
ชาโคมา
นั่งนั่งลูกนั่ง <laughs> โอ้โหกว่าจะรู้ว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่ก็คือแบบเหนื่อยอ่ะ
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเขาอ่ะจะชั่งน้ำหนักตัวเองแล้วก็อุ้มชาโค
เออได้ได้ได้
เอออ่ะขอถอดก่อนนะคะปกติมิลินอาจจะหนักประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะคะเดี๋ยวลองอุ้มชาโคดูว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่
เออแล้วค่อยไปบวกลบกันทีหลังหนักมากบอกเลย
อ่ะ
ตัวถอดรองเท้าด้วยนะ
โอเคนะหนึ่งสองสาม
<laughs> เอาแล้วนะทุกคน
โอ้ยโอ้โห
เท่าไหร่วะ
ห้าสิบ
ห้าสิบโอ้โหประมาณเจ็ดแปดกิโลอ่ะ
ลบสี่สิบสามอะถ้าแบบรวมเสื้อผ้าเขาอะ
เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโล
โอ้โหชาโคมึงเด็กควายเข้าไปเป็นตัวเลยเหรอเนี่ย
สองเดือนนะเนี่ยคือมาวันแรกยังน้ำหนักประมาณแบบสองสามมั้งเนาะ
เออใช่
ชาโค
<laughs> ถ้ามันพูดได้แบบปล่อยกูเฮ้อะกูอึดอัดอย่างงี้ใช่ปะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะจะพาชาโคไปเจอพี่น้องที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ประมาณสามตัวนะคะ
ใช่
รอติดตามพี่น้องทั้งสามของเขาว่าหน้าตาแล้วก็ขนาดรูปร่างจะเท่าชาโคไหม
โอเคปะ
ปะ
อ่ะทุกคนเราจะเอาชาโคขึ้นรถนะคะชาโคแล้วขึ้นรถแล้ว
มาเร็วมาเร็ว โคมาเร็วอ่ะขึ้นก่อนแล้วนะ
ตัวช่วยด้วย
มาเร็วชาโค
ชาโค
มันเป็นหมาที่แบบว่าไม่เคยขึ้นรถไงชาโคขึ้นรถ
เร็วเร็วเร็ว
<laughs> เออ
ป่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่แหล่งกำเนิดของมันเนาะ
โอเค
ป่ะ
ไปเลยค่ะ
โอเคทุกคนคือตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บริเวณที่แม่ของชาโคนะคะเกิดนะคะโอ้ยชาโคมึงจะเดินเองไม่ได้ไงหนักมาก
เกิด เออ หนักมากๆทุกคนแต่ว่าเราต้องอุ้มไว้นะคะ เพราะว่าพี่ชายบอกว่าแม่หมาของชาโคอ่ะคือโหดมาก
ดุนิดนึง
ดุดุดุ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพาเจอน้องๆที่เกิดมาพร้อมๆกับชาโคแล้วกันเนาะ
พี่พี่ โอเค
ไปไปทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปดูนะคะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเฮ้ยนี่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 
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยวิ่งเข้าป่าไปแล้วค่ะ
เฮ้ยทุกคนไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไงตรงต้นไม้ดำๆอ่ะเห็นไหมเราเรียกออกมาได้ไหม
ดำ เรียกว่าอะไรอุ้ยสองตัวเลยเหรอ
เออสีดำอ่ะสามตัวเหรอข้างในอ่ะ
เออระวังนะแม่มันอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อตัวนี้คือตัวแม่มันเหรอ
ใช่
แม่มันดุไหม
ดุ
โดนกัดหลายคนเหรอ
กัดกัดหลายคนแล้วโดนกัดหลายคนแล้ว
เราจะเป็นลายต่อไป
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะลองมาดูนะคะ
นี่นี่ทุกคน
ตัวนี้เขาบอกว่าผสมบางแก้วนิดหน่อยนะคะ
เอออันนี้เป็นแม่ของมันใช่ไหม
ใช่
จำแม่ได้ไหมเราอะ
ไม่ได้มาแต่ว่ามันก็กระดิกหางดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะคะ
เออมันไม่รู้ไงตัวแต่คิดว่ามันจำไม่ได้นะ
คิดว่าจำไม่ได้เพราะว่าชาโคอาบน้ำทุกวันเลย
กลิ่นมันหายไงแต่เหมือนแม่มันมากเลยทุกคนเหมือนจริง
ใช่ เหมือนปะ เว้นแต่หูอ่ะหูตัวนี้มันก็จะแบบยาวแล้วก็หูตกนิดนึง
เออดูดิหูมันอะ
เดี๋ยวให้พี่ชายอุ้มเข้าไปหาแม่มันนะคะ
โอเคคือกลัวมันกัดกันมากเลยอะ
ใช่
เฮ้ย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 
กี้กี้
มันชื่ออะไรนะ
ชื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาตัวหลังหมาตัวหลังดุไหมเนี่ยสีขาวเนี่ย
อันนี้เนี่ยนมสดนะคะเป็นหมาจรเหมือนกัน
อ่า
กลัวกลัวกลัวนะคะกลัวน่าจะจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวเอาขนมให้น้องด้วยนะคะ
มันกลัว โอเค
กี้แล้วอ่ะแล้วนมนม
ผมกะ
เหมือนเขาบอกว่าถ้าจะให้หมาฟังเราอ่ะต้องให้มันกินน้ำลายเราด้วยนะคะเป็นความเชื่อเดี๋ยวเราจะกินขนมอันนี้นะคะ
โอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้คือหมารอบด้านเห่าอ่ะทุกคน
เราจะพยายามเอาขนมให้กับแม่หมานะคะทุกคนแต่ว่าเราต้องระวังมากๆเพราะว่าแม่หมาก็คือค่อนข้างที่จะดุ
ใช่
เอาไปไหนแล้ว
นี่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 อยู่นี่มันมืดอ่ะทุกคนหมาตัวสีดำไง
อ่ะต้องโยนขนมให้นะคะเราไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ก็ให้นางดมๆกินอาหารไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูชาโคกับพี่น้องของเขานะคะว่าเขาจะจำกันได้ไหม
โอเคปะตอนนี้นะคะเราพาชาโคนะคะเข้าไปหาพี่ๆน้องๆที่เกิดมาพร้อมกับชาโคนะคะนี่
แบบอยู่ในป่าเลยด
เออแล้วทุกวันนี้ใครเป็นคนเอาอาหารให้มันน่ะ
ก็จะเป็นแม่เขาแล้วก็อวินพี่น้องกันนะคะ ก็ช่วยๆกันเลี้ยง
เออชาโคจำพี่ๆน้องๆได้ไหม
น่าจะจำไม่ได้อะแล้วก็ชาโคนะคะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วก็อ้วนกว่าทุกๆตัวในบรรดาพี่น้องของเขาเลย แล้วก็หมาพวกนี้นะคะ บอกเลยว่าได้กินมื้อขาดมื้อบ้างจะได้กินแบบแค่อาหารเช้าอาหารเย็นก็คือ ถ้าสมมติว่าแม่วายอย่างเงี้ยค่ะแม่ของพี่มิลินไม่ว่างก็คือหมาก็ไม่ได้กิน
อืม
น่าสงสารน่าสงสาร
อืมนี่ทุกคนชาโคมันดมดมกินอ่ะหมาตัวอื่นมันก็จะอยู่ในป่าแบบเนี้ยทุกคน
มันกลัวค่ะกลัว
มาแล้วออกมาแล้ว โหอย่างนี้ก็คืออันตรายไงเพราะว่าไม่รู้ว่ามีงูมีอะไรหรือเปล่าไง
ใช่ ทำไงดีอะเราพยายามหาอินเสิร์ตให้ทุกคนดูป่ะว่าพี่น้องของเขาอะเป็นยังไง
เออได้
คิดว่าน่าจะไม่ออกมาแหละทุกคนเพราะมันน่าจะกลัวเรานะคะ
ใช่คือเอาจริงๆเราอยากถ่ายให้ทุกคนเห็นมากว่าความแตกต่างของชาโคกับหมาตัวอื่นนะมันจะเป็นยังไงเพราะว่าตัวเนี้ยเราเก็บมาเลี้ยงได้ประมาณสองเดือนแล้วใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ เกือบเกือบสองเดือน
อืมแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูไง
ใช่
นั่นแหละก็เดี๋ยวพยายามจะเก็บภาพให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเออหมาตัวอื่นนะมันเป็นยังไงเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าให้ถ่ายแบบนี้คือมันไม่น่าจะออกมาให้เราเห็นนะคะ
ใช่คือมันกลัวแหละทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวพี่แจงเก็บภาพให้ดูแล้วกัน
อืม โอเค
นี่นะคะทุกคนแม่พี่มิลินนะคะจะเป็นคนเอาอาหารเข้าไปให้แบบนี้ทุกวันนะคะแม่ก็จะเอาวางไว้ตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันจะออกมาละมันขยา
เออถ้ามันหิวมันก็จะอยากเอ้ยถ้าหิวมันก็จะอยากได้ไงวะถ้าหิวมันก็จะออกมาเนี่ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยมันกลัวทุกคนเราต้องแบบถอยอยู่ห่างๆไงคือเสียงหมามันอาจจะดังหน่อยนะทุกคนนี่นี่นี่ทุกคนดูดูดูแม่พี่มิลินก็จะเอาข้าวไปให้มันอย่างนี้นะคะทุกๆวันเลยนะคะ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่ทุกคนทุกคนนี่นี่นี่ดูดูโอ้โห ดูมันกินสิโอ้โหเหยียบบนจานข้าวเลยอะอยู่ไกลๆนะเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ๆอะมันจะกลัวแล้วมันจะไม่กินนะคะโอ้โหกินไวมากเหลือสามตัวนะคะสีดำหมดเลยคือถ้ามันไม่มีใครเอาข้าวมาให้ก็คือมันก็อดไปนะคะเพราะว่ามันเกิดเนี่ยในป่าเนี่ยทุกคนคิดดูดิแล้วใครจะแบบดูแลมันอะถ้าแบบไม่มีแม่พี่มิลินอะเอากับข้าวมาให้มันอะคือรู้เลยว่าชาโคอะเป็นหมาที่ถูกเลี้ยงดีมากทุกคนถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะมันก็จะขนาดพอๆกับสามตัวนี้นะคะ โอ้ยโอ้ย กินเองกัดกันเองคืออะไรมาเร็วมากินข้าวแล้วอย่าแย่งกันสิแม่มันไม่อิ่มหรือเปล่า
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วแม่พี่มิลินนะคะ ก็จะเอาข้าวมาให้มันนะคะ
สามารถบริจาคอาหารหมาได้นะคะทุกคน
เออ เอาเป็นอาหารนะ ไม่เอาเป็นเงินนะทุกคน
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นดราม่าเอาอาหารเลย ใครส่งมาได้ก็ส่งนะคะ
Okay.
เนี่ยดูดิสามตัวไงมันแบบมันต้องให้เยอะหน่อยอะ
ใช่ ชาโคคือตัวใหญ่ไปเลยนะคะ
ให้ดูเปรียบเทียบชาโคคือใหญ่มากทุกคน
หนักมากทุกคนสองเดือน
ไหวไหมคนอุ้มมาไหวไหม
ไว้อยู่ ก็คือแบบสุดนะคะหนักว่าอย่าดิ้นดิชาโคอย่าดิ้นอย่าดิ้นมันน่าจะ
แล้วคือชาโคมันก็ไม่รู้เรื่องแหละเพราะว่ามันจำไม่ได้หรอก
คิดว่ามันน่าจะจำได้นะเพราะว่ามันพยายามที่จะแบบมองไปหาพี่น้องของมันนะคะตอนนี้เห็นปะ
เออเนี่ย ดูดิมันมองเข้าไปนะคะตัวลองปล่อยมันไปไหม
ไปป่ะ ลองดูเนาะ
ปล่อยแบบถือเชือกไว้นะนี่นี่ทุกคนเราลองปล่อยเนี่ยเนี่ยมันมันวิ่งแล้วอ่ะทุกคนอ่ะตัวลองเข้าไปใกล้ๆสิ เนี่ยเนี่ยเฮ้ยแล้วเดี๋ยวไอชาโคไปกินข้าวของตัวอื่นหมด
ชาชาโคโคมานี่ลูก
ชาโคมานี่อย่าไปกินของน้อง
ดูสภาพชาโคที่คือแบบตัวใหญ่มากอะใหญ่กว่าถาดอีกอะชาโค
นี่นี่นี่ให้ดู
อ่ะลองดูพี่น้องมันมาละ
เดี๋ยวไปใกล้ๆนะคะอีชาโคมึงแบ่งให้น้องกินบ้าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพยายามที่จะหลอกล่อให้มันมานะคะ
กว่าพี่น้องมันจะมาข้าวหมดถาดพอดี มานี่แล้วมานี่แล้ว
มาเลยมาชาโคมามากินของตัวนี้เร็ว
เออนี่ขนมชาโคนะคะ
อ่าชาโคนี่ไงนี่ไงขนม
เออขนมขนม
อ่าขนมขนมลูก
คือเราก็เลี้ยงแบบดีเลยนะขนมแบบดี่ๆเลยอะแล้วก็อาหารเม็ดที่เอามาให้ก็เป็นอาหารอย่างดีนะคะ
ใช ใช่ค่ะชาโคก็กินอาหารหมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่อ่ะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้หมาตัวอื่นนะกินข้าวก่อนละกันเพราะว่าถ้าเรายังอยู่ในนี้นะคะมันก็คงไม่มากินอะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีว่าสามตัวนี้จะยังไงนะคะถ้าใครอยากเลี้ยงก็อุปถัมภ์ได้
อุปถัมภ์ได้นะคะส่งอาหารหมาหรือว่าถ้าต้องการที่แบบว่าอยากจะเลี้ยงน้องหมานะคะก็ติดต่อมาได้นะคะ
โอเคปะ ก็อยากจะถอนหายใจยาวๆนะคะ
เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากทุกคนคือแบบมันใช้พลังงานเยอะมากเลยนะกับการที่แบบอุ้มหมาหนึ่งตัวที่แบบเจ็ดกิโลอย่างเงี้ย
ทุกคนลองคิดดูว่าถือของเจ็ดกิโลมันหนักแค่ไหนนะคะ
เออ
แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มาถ่ายให้ดูว่าความเป็นมาของหมาตัวเนี้ยมันมาได้ยังไง
เออนะคะ
เออดูดิความซนของมันอะ
มันอยากจะไปเล่นกับพี่ๆน้องๆของเขานะคะ
เนี่ยแหละคือเป็นจุดเริ่มต้นของชาโคเราก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเออมันเริ่มต้นมายังไงนะคะ
ใช่ อืม
ก็คือมีแม่หมาตัวสีดำเมื่อกี้
อืม
นั่นแหละมันเกิดลูกมา
ใช่
ประมาณห้าตัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บมาเลี้ยงหนึ่งตัวก็คือชาโค
ใช่เป็นหมาตัวนี้นะคะ
เหลือสี่ ใช่แล้วก็ตัวหนึ่งโดนรถชนไปใช่ไหม
ใช่
ไหวไหม
อุ้ยทุกคนดูแม่แม่มันเอากระดูกมาให้นะคะ
เฮ้ยทุกคนมันออก
ดูดูดู
เนี่ยเนี่ย เนี่ยทุกคนมันออกมาแล้ว
เออ
เห็นไหมเห็นแม่มันไหม
เออวิ่งไปแล้ว
ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ
ตัวนี้ก็เป็นหมาจรจัดค่ะชื่อนมสดเหมือนกัน
เออ นั่นแหละก็เลยแบบมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าเออมันเริ่มต้นมาเป็นยังไงนะคะโอเคก็ถ้าใครแบบอยากเลี้ยงหรือว่าสมทบทุนทดทุน
ค่ะ อุ้ย <laughs> สมทบทุนอาหารหมา
เออแบบ เออร่วมบริจาค อาหารหมานะเอาอาหารหมาไม่เอาเงินสดนะอืมนั่นแหละก็ส่งมาได้เนาะ
อ่ะ ใช่ติดต่อมาได้นะคะ
อืมเอาเป็นอาหารเม็ดละกัน
ค่ะ
โอเควันนี้ก็ไปละใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ